จากห้องเรียนสู่ยุ้งข้าว ชีวิตนักเรียนบางคนยังเผชิญความยากลำบากเกินจินตนาการ โครงการสร้างบ้านเติมบุญ จึงเดินหน้าสร้างที่อยู่อาศัยใหม่ เติมเต็มโอกาสและความหวังให้อนาคตของชาติติดตามได้ในทุกทางออก
ท่ามกลางสภาพสังคมที่เหลื่อมล้ำในปัจจุบัน ยังมีเด็กนักเรียนจำนวนมากที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากในการดำรงชีวิต โดยเฉพาะด้านที่อยู่อาศัย หนึ่งในกรณีที่สะท้อนให้เห็นถึงความเดือดร้อนนี้ คือสองพี่น้องเด็กชายวัยประถม น้องขิงและน้องเกม เด็กนักเรียนชั้นป.3 และป.6 โรงเรียนวัดพระแท่นดงรัง อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กทรุดโทรมหลังคาสังกะสีรั่ว ผนังทำจากไม้รั่วเก่าๆ ในพื้นที่แคบขนาดเพียงสี่เหลี่ยมเล็กๆ ที่ต้องอยู่รวมกันถึง 5 ชีวิต กับตายายและแม่ ซึ่งประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป ทั้งตัดอ้อย หักข้าวโพด รายได้ไม่แน่นอน และไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพ 5 ชีวิตต้องวิกฤตอีกครั้ง เมื่อวาตภัยได้พัดถล่มหลังคาบ้านเปิด ได้รับความเสียหายอย่างหนัก ข้าวของเครื่องใช้และเสื้อผ้าถูกน้ำฝนทำลาย สร้างความทุกข์ยากลำบากในการดำรงชีวิต ยายบุญคล้อยเล่าว่าอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้มาตั้งแต่ตนยังเป็นเด็ก และไม่กล้าคิดกล้าฝันถึงการมีบ้านใหม่ที่มั่นคง เพราะความจนที่ดูมืดมนไร้ซึ่งทางออก
มาถึงนี่โอ้โหน้ำตาร่วงเลยเสื้อผ้าหลานก็เปียกหนังสือก็เปียกเปียกหมดเลยมันไม่มีอะไรเหลือเลยอ่ะน้ำมาพึ่งนี่เลยอ่ะพึ่งหน้าแข้งเลยอ่ะ แบบพูดไม่ออกอ่ะ แม้แต่เสื้อผ้าเสื้อผ้าห่มไม่มีเลย บ้านข้างๆหลานๆก็เอามาให้ห่มก่อนตอนเช้านี่เก็บ มากองหน้าบ้านเต็มเลยเอามาอะไรอย่างเงี้ย
มานานแล้วค่ะอยู่ตั้งแต่สมัยแม่ยังเป็นเด็กๆอยู่นะแต่ก็อยู่กันมาอย่างเงี้ยจนมามีลูกก็ ต้องเอาลูกฝากไว้กับแม่แล้วก็ต้องไปทำงานก็อย่างนี้แหละค่ะชีวิตเนาะ
ชีวิตเหมือนได้พบแสงสว่างอีกครั้ง เมื่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 2 ได้ลงพื้นที่ดำเนินการสร้างบ้านหลังใหม่ ผ่านโครงการสร้างบ้านเติมบุญกองทุนวันละบาท ที่ได้มอบบ้านใหม่ให้กับครอบครัวของสองพี่น้อง นักเรียนโรงเรียนวัดพระแท่นดงรัง สร้างความดีใจและปลาบปลื้มให้กับตายายและแม่ ที่น้ำตาไหลด้วยความดีใจ เพราะนี่คือบ้านที่มั่นคงหลังแรกในชีวิตของครอบครัวเปรียบเสมือนการได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง
ก็ดีใจอ่ะดีใจแทนลูกแทนหลานว่าหลานจะได้มีแบบที่อยู่ที่อะไรอะไรอย่างงี้ไงก็คือไม่ต้องมาหอบหิ้วเสื้อผ้ากระเป๋าหลบๆอะไรอย่างงี้ไงก็ดีใจแบบดีใจแบบตื้นตันพูดไม่ออกอ่ะ
รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ แล้วก็เขาก็ได้ไม่ต้องมาลำบากเลยครับ ตอนฝนตกก็ ต้องช่วยยายเก็บสภาพมาไว้ที่ไม่มีที่อึมลุงอะครับ แล้วก็ต้องรอจนกว่าฝนหยุดถึงจะนอนได้ครับ เพราะว่าน้ำมัน กระเซ็นเข้าครับ
การมีบ้านที่มั่นคงและปลอดภัย ไม่เพียงแต่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของครอบครัวเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างโอกาสให้น้องขิงและน้องเกม ได้มีพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการเรียนการพัฒนาตนเอง ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างอนาคตที่ดีของเยาวชนไทยด้วย
สืบเนื่องมาจากว่าเรามีโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับที่ให้คุณครูเนี่ยไปเยี่ยมบ้านนักเรียนให้ครบทุกหลังนะครับพอเราไปเยี่ยมบ้านแล้วเนี่ยก็มาทราบว่านักเรียนบางคนยังมีความลำบากนะครับ นักเรียนบางคนยังนอนอยู่ในยุ้งข้าวของชาวบ้านนะครับบ้านบางหลังมันไม่สามารถที่จะบังแดดบังฝนได้
โรงเรียนเนี่ยก็จะมีข้อมูลอยู่แล้วนะคะของนักเรียนแต่ละชั้นในโรงเรียนว่าใครมีปัญหาขาดแคลนเรื่องอะไรบ้าง แต่บังเอิญใน เคสเนี้ยค่ะเกิดจากนักเรียนเกิดวาตภัยอย่างเร่งด่วน แล้วเราลงพื้นที่มาพบว่าสภาพของเด็กก็คืออุปกรณ์ในบ้านเนี่ยเปียกไปหมดรวมทั้งที่นอนด้วยหมอนมุ้งเสื้อผ้านักเรียนเปียกหมดเลย
โครงการสร้างบ้านเติมบุญกองทุนวันละบาท ยังคงมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือนักเรียนผู้ยากไร้รายอื่น ๆ ที่ประสบปัญหาด้านที่อยู่อาศัยต่อไป โดยผู้ที่มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคสมทบทุน เพื่อสร้างโอกาสและรอยยิ้มให้กับเด็กๆ อนาคตของชาติให้ได้มีชีวิตใหม่ ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป